อันนี้เรามาดูนี้นะครับ ตัว Auto Transfer System หรือ ATS ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า เป็นตัวสลับไฟแล้วกัน ตัวสลับไฟที่สามารถหน่วงเวลาได้ จะหน่วงหรือไม่หน่วงก็ได้นะฮะ ขึ้นอยู่ที่เราตั้ง timer ทั้งสองตัวนี้ เบเกอร์นี่ไม่เกี่ยว อันนี้เอามาไว้เพื่อเปิดปิดเฉยๆ <coughs> เอ่อ เวลาไฟแหล่งจ่ายแหล่งที่หนึ่ง ตรงนี้นะ อาจจะเป็นไฟหลวงแล้วกัน คิดว่าเป็นไฟหลวง แหล่งจ่ายแหล่งที่สอง เป็นไฟจากแหล่งจ่ายอื่น อย่างเช่น โซลาร์เซลล์หรือเครื่อง เครื่อง gen ก็จะมามาชุดนี้ ซึ่งก่อนจะจ่ายไฟเนี่ย เขาจะมีการหน่วงเวลาก่อน ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวจะลองออนระบบนะฮะ มีมือเดียว เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กละ <coughs> ตอนนี้ไฟสามารถเข้ามาได้ทั้งสองข้างนะฮะ เปิดแหล่งจ่ายแหล่งที่สองก่อนก็คือไฟจากเครื่อง generator หรือโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เข้ามาแล้ว นับเวลาที่เราตั้งไว้ก็คือ สาม วินาที เมื่อไฟเข้ามาจะทำการนับเวลาแล้วจ่ายเข้า magnetic magnetic ก็จะมาจ่ายเข้าโหลดนะครับ <coughs> ดูตรงนี้นะ ไฟแหล่งจ่ายแหล่งที่สองจะเป็นสีสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นไฟหลวงหรือแหล่งจ่ายแหล่งที่หนึ่ง ตอนนี้ไฟไฟหลวงดับอยู่ ตอนนี้ไฟหลวงมา ไฟ ดี ซี ไฟจากโซลาร์เซลล์ก็จะดับไป ตัวนี้จะนับเวลามันเร็วไปเนาะ เดี๋ยวตั้งไว้สักห้าวิ ห้าวิ ฟังละห้าวิ ขณะนี้ไฟหลวงมา ก็จะทำการจ่ายให้กับ magnetic ทำการสับไฟจ่ายออกไปให้โหลด ทีนี้ไฟหลวงดับ ฝั่งนี้จะต้องทำการนับเวลาก่อน เพื่อรอให้กระแสไฟทางนี้ชัวร์ๆก่อน ว่าดับจริง ถึงจะมาจ่ายไฟให้กับ magnetic ชุดนี้ ติดแล้ว <coughs> เมื่อไฟหลวงมา ไฟหลวงมาปุ๊บ จะยังไม่จ่ายไฟนะครับ จะต้องรอเคลียร์ไฟตรงนี้ ก็คือให้ตรงนี้ดับก่อน เมื่อตัวนี้ดับถึงจะเริ่มนับเวลา ตามที่เราตั้งไว้ ถึงจะมาจ่ายให้ใน Macnetic หรือจ่ายให้โหลด ดับแล้ว นับเวลา จ่ายให้โหลด ไฟหลวงดับ โซลาร์เซลล์จ่ายงาน จ่ายพลังงาน เข้ามา ไฟหลวงมา มามาดับดับ มามาดับดับ จึกจักจึกจัก ไม่ชัวร์ ตัวนี้ก็ยังไม่ ยังไม่จ่ายไฟนะฮะ อ่ะ ไฟหลวงมาละ ตัวนี้ไม่มีไฟแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ไฟหลวงดับ จ่ายไฟ ไฟหลวงมา ฝั่งนู้นดับ ฝั่งนี้หน่วงเวลา จ่ายไฟ ถ้าไฟดับหมด ก็คือ ดับหมดทุกส่วนสัตว์ ถ้าทุกส่วน ถ้าทั้งสองอย่างดับหมด ก็ไม่มีการจ่ายไฟนะครับ ไฟหลวงมาก็ยังจ่ายไฟให้กลับเข้าปกติ สมมุติว่าดับทั้งสองอย่าง ตัวนี้ก็ดับ ตัวเขาเรียกอะไร ตัวฝั่งโซลาร์เซลล์หรือเครื่องเจนดับ ไม่รู้จะสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง เมื่อดับไปแล้วทุกอย่างก็จะไม่มีการจ่ายไฟเลย ทีนี้เอาเครื่องเจน ปั่นเครื่องเจนปุ๊บ ปึ๊บ นับเวลาก่อน ตามที่เราตั้งไว้ เจนทำงานไปหรือโซลาร์เซลล์ทำงานไปจ่ายไฟไป ไฟมา ไฟหลวงมา เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้จะดับ แล้วฝั่งนี้จะนับ แล้วถึงจะมาจ่ายไฟ แบบนี้ไม่มีชนครับ ฝั่งนี้อาจจะมาสามร้อยกว่า ฝั่งนี้อาจจะมาสองร้อยกว่า หรือฝั่งนี้อาจจะช่วงไฟใหม่ๆมานี่ สองร้อยกว่า สามร้อยกว่าวัตต์ เอากว่าโวลต์นะฮะ ไม่มีโอกาสชนนะครับ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ที่ ที่มีกันเนี่ย ไม่ได้หน่วงเวลาแบบนี้นะฮะ ไม่ได้ตัดไฟกระแสไฟตรงนี้ก่อน มีโอกาสชนนะครับ หากไม่ต้องการให้หน่วงเวลาก็สามารถที่จะ ตั้ง ไม่หน่วงได้ ขึ้นอยู่กับเราครับ จะให้หน่วงเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวนะฮะ ตั้งก่อน หก มองไม่เห็น อันนี้เป็นศูนย์ อันนี้ก็เป็น เอาเป็นศูนย์แล้วกัน เอาเป็นหนึ่งก่อน หนึ่ง หนึ่งวินาทีจ่าย ไฟมา ปุ๊บ หนึ่ง ส่งละ ไฟดับ ปุ๊บ นับหนึ่ง จ่ายไฟ ไฟ ไฟ ไฟหลวงมา นับหนึ่ง จ่ายไฟ ไฟหลวงดับ นับหนึ่ง โซลาร์เซลล์มา แบบนี้ครับ สลับกันไป ถ้าต้องการ ให้มันสับต่อเนื่อง อันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงนะฮะ ถ้าไฟยังตกอยู่ เขาเรียกอะไร ไฟยังค้างอยู่นี่ก็อาจจะมี การชนกันบ้าง แต่ชนน้อยฮะ ชนนิดเดียว มันขึ้นอยู่กับที่เราตั้งนะฮะ นะฮะ เคยเจออาการแบบนี้ไหม ไม่ชัวร์ฮะ ไฟมาบ้างไม่มาบ้าง แบบ จะมาดีหรือไม่มาดี ถ้าสมมุติเราตั้งเวลาไว้หน่วงไว้ ตัวนี้ก็ยังไม่จ่ายนะฮะ เห็นไหมฮะ แม็กยังไม่ทำนะครับ ตั้งไว้สองนะ จะเห็นเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ หนึ่ง สอง มันไม่ทันครับ ปั๊บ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  ถึงจะทำ จบครับ ขอบคุณครับ สนใจ ทักมานะครับ